ดีฮะ ผม Kasit Piromya อีกครั้งนะครับ ครั้งนี้หรือว่าสัปดาห์นี้ จะคุยเกี่ยวกับประเทศไทยสองเรื่องด้วยกัน นะฮะอันแรกก็อยากจะขอวิพากษ์วิจารณ์ เกี่ยวกับการบริหารจัดการ น้ำท่วม และอันที่สองก็เกี่ยวกับสถานะของประเทศไทย ในการแข่งขัน ในเรื่องเศรษฐกิจอุตสาหกรรม ในเวทีระหว่างประเทศนะครับ ในเรื่องบริหารจัดการน้ำซะก่อนก็ ท่านผู้ฟังทั้งหลายก็คงจะเห็นแล้วก็ได้ยินข่าวเรื่อง ผู้รักษาการนายกรัฐมนตรี มีกำหนดที่จะลงไป เยือนดูแล ตรวจสอบ การต่อสู้กับน้ำท่วม นะฮะในกรุงเทพมหานครหรือว่า ในปริมณฑล ในขณะเดียวก็จะมีข่าวด้วยว่าแล้วก็จะมีมารัฐมนตรีมหาดไทยก็ลงไปเช่นกัน ก่อนหน้านั้นสักสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านก็มีรัฐมนตรีกลาโหมลงไป แล้วก็ยังมีรัฐมนตรีเกษตรลงไปด้วยนะรัฐมนตรี อะไรสิ่งแวดล้อม ก็ลงไปด้วยก็ทุกคนก็ไปดูงานกันทั้งนั้นนะฮะแล้วก็ สำหรับกรุงเทพมหานครก็จะมีผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วก็อาจจะมีแม่ทัพนายกองบางคนที่ไปร่วมดูงานด้วย แล้วก็มีข่าวว่าเดี๋ยวมีการประสานงานกันบ้างระหว่างกระทรวง ทรัพยากรทางธรรมชาติกับทางกทม. มันก็ดูเสมือนว่าการไปดูงาน ของท่านผู้หลักผู้ใหญ่ของไทยแบบนี้เนี่ย มันคงจะทำให้ประเด็นปัญหาของน้ำท่วมมันคลี่คลายลงไปมันก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าเหมือนกับไปจี้ให้ข้าราชการพนักงานทหารตำรวจอะไรต่างๆเจ้าหน้าที่นะของกทม.ของกรมชลประทาน เจ้าหน้าที่ของฝ่ายชลประทานในจังหวัดใกล้เคียงทั้งหลายเร่งทำงานเร่งสูบน้ำอะไรต่างๆเหล่านี้แต่ผมก็มองว่ามันเป็นเรื่องของการอะไรฮะ หาเสียงทางการเมืองด้วย เป็นการแสดงว่ามีความห่วงใยเพราะฉะนั้นก็เจ้าตัวของรัฐมนตรีรักษาการนายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีมันก็ต้องลงไปที่พื้นที่มันก็ถือว่าเป็นการทำงานทางการเมืองก็ไม่ว่าอะไรกัน นะฮะแต่ว่าไอ้ที่น่าเป็นห่วงก็คือ มันได้มีข่าวออกมาว่า แล้วไอ้แผนแม่บทมันอยู่ตรงไหน ที่จะแก้ไขเราก็ได้ยินกันว่าน้ำมันจะเคลื่อนมาจากทางเหนือ ของประเทศไทย แล้วมันก็มีแม่น้ำเจ้าพระยา อยู่ตรงกลางแล้วก็มีแม่น้ำที่มันจะเข้ามาจะเป็นอะไรฮะ ปิงวังยมนาถหรือลงมาหน่อยก็จะมีท่าจีนแม่กลองอะไรพวกนี้ป่าสักเข้ามา แต่มันยังไม่มีข่าว ออกทางวิทยุโทรทัศน์หรือทางจอทีวี หรือว่า ภาพถ่ายทางอากาศเพื่อจะเห็นการเคลื่อนของน้ำลงมาว่าณวันนี้เนี่ย มันอยู่ที่ตรงไหนของจังหวัดอยุธยาหรือตรงปลายจังหวัดสุโขทัยหรือว่าทางเหนือของจังหวัด นนทบุรี หรือว่าจังหวัดปทุมธานีว่าสมุทรปราการมันไม่ชัดว่าน้ำณวันนี้มันเลื่อนอยู่ตรงไหนหรือเมื่อมันลงมาแล้วเนี่ย มันจะออกซ้าย หรือจะออกขวา ของแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อจะปล่อยให้กรุงเทพปลอดน้ำท่วมให้มากที่สุดหรือเปล่า มันก็จะมีคำถามว่าแล้วทำไมถึงต้องช่วยชาวกรุงเทพ แล้วก็ปล่อยให้ พี่น้องชาวไทยในจังหวัดใกล้เคียงต้องลอยคออยู่ในน้ำหรือว่าน้ำขึ้นมาถึงครึ่งเอวต่างๆเหล่านี้ มันถูกต้องหรือไม่ มันไม่ร่วมทำไมไม่กระจายความรับผิดชอบหรือความเดือดร้อนมันก็ต้องทำกันไป นะเพื่อให้น้ำเนี่ยมันเคลื่อน ผ่านกรุงเทพมหานครแล้วออกไปได้อันนี้เป็นสิ่งที่มันน่าจะมีการชี้แจง จากบรรดารัฐมนตรีต่างๆของไทยโดยเฉพาะผู้รักษาการ นายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีเกษตรรัฐมนตรีสิ่งแวดล้อมรัฐมนตรีมหาดไทยไอ้ต่างๆนานาเหล่านี้แล้วที่มันสำคัญก็คือว่า มันเป็นเวลาหลายปีมันได้มีการจัดตั้งองค์กรกลาง เพื่อจะบูรณาการและก็บริหารน้ำ แต่มันก็ภาพมันก็ไม่แน่ชัดนะฮะบางทีมันก็ได้รับการอะไรให้สัมภาษณ์ของอธิบดีกรมชลประทานของผู้ว่ากทมของอะไรฮะผู้อำนวยการ รับน้ำอะไรต่างๆมันดูกระจัดกระจาย ดูไม่มีภาพรวมเป็นชิ้นเป็นอันเพราะฉะนั้นผมก็อยากจะขอถือโอกาสนี้ว่าขอให้ท่านผู้รักษาการนายกรัฐมนตรีทั้งหลาย นั่งอยู่ที่ทำงานสักแห่งหนึ่งได้ไหมครับ แล้วก็ขึ้นจอทีวี นะฮะผังใหญ่ๆให้เราดูซิว่าน้ำมันอยู่ตรงไหน เราจะระบายออกสู่ทะเลเนี่ยจะผ่านกรุงเทพหรือไม่ผ่านกรุงเทพ อย่างไรนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญแล้วมันจะมีการวางแผนไหมว่าจากอีก3ปี5ปีต่อไปนี้เนี่ย มันจะมีการเสริมสร้างนะฮะที่เรียกว่าอะไรฮะ คางลิงเพื่อจะเก็บน้ำ สร้าง ทะเลสาบขึ้นมา สร้าง คลองระบายน้ำระบบชลประทานให้มันทั่วถึงเพื่อจะได้กระจายน้ำไปให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้หรือไม่อย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มันควรจะได้มีการพูดจากันอย่างเป็นกิจลักษณะแต่มันก็ยังไม่มีมันเป็นการเรื่องของการทำงานกันไปแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากันแล้วก็เป็นการแสดงออกเพื่ออะไรคะแนนนิยมทางการเมืองว่าไม่ได้นิ่งเฉยเพราะตัวผู้รักษาการนายก รัฐมนตรีต่างๆหลายคนก็ลงพื้นที่กันทั้งนั้นนั่นก็ไม่ว่ากันก็ทำไป แต่ว่าคู่ขนานไปมันสามารถที่จะทำอื่นๆได้ว่าหนึ่งก็มีการบูรณาการกันแล้วเนี่ยเราจะทำยังไงให้มันบูรณาการและที่มันสำคัญคือเมื่อประมาณสัก2 สัปดาห์ที่แล้วคณะรัฐมนตรีก็ได้อนุมัติเงิน พิเศษขึ้นไปอีก 5,000 กว่าล้านบาท นะฮะเพื่อให้กับหน่วยงานต่างๆเพื่อเอาไปทำในเรื่องน้ำนะจะไปซื้ออะไรปั๊มน้ำ ซ่อมประตูน้ำอะไรต่างๆขุดลอกคลองขุดผักตบชวงชวาแต่ภาพมันไม่ชัดว่ามันลงไปที่ไหนอย่างไรและที่สำคัญมีระบบของการติดตามหรือเปล่าแล้วก็ตรวจสอบหรือเปล่าที่เขาเรียกว่า monitoring เพื่อให้เห็นว่าเงินนี่มันได้เอาไปใช้อย่างจริงจัง แล้วไปใช้ในกำหนดเวลาเท่าไหร่ ไม่ใช่ให้เงินไปแล้ว6 เดือนไปแล้วก็ยังไม่รู้เพราะว่าเงินที่เอาไปนี่มันต้องไปใช้ทันทีทันควันเพื่อให้เกิดผล นะฮะเพื่อความสุขสบายของประชาชนชาวไทยที่ถูกน้ำมีได้รับผลกระทบจากน้ำไอ้ตรงนี้อยู่นะนี่ก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการ ที่มันไม่ใช่เป็นเรื่องของการที่จะออกข่าวทุกวันว่า รัฐมนตรีท่านผู้รักษาการนายกรัฐมนตรีได้ลงไปสำรวจที่นู่นที่นี่ไปอะไรพวกนี้มันแค่นั้นมันไม่พอฮะ มันต้องมีการมาพูดกันในเรื่องของแผนเฉพาะหน้า ว่าตอนนี้ทำกันยังไงมีการสั่งการอย่างไงแล้วใครรับผิดชอบ แล้วประชาชนพลเมืองนะฮะสมมุติว่าเป็นจังหวัดที่ถูกกักน้ำจะต้องอยู่ในน้ำไปอีกกี่อาทิตย์มันก็ต้องพูดกันมาซะให้ชัด แล้วจะทำไมไม่ระบายความรับผิดชอบต้องรับผลเคราะห์กรรมโทษกันมันก็ต้องทำทั้งคนกรุงเทพคนที่อยู่ในปริมณฑลด้วยอันนี้ก็เป็นเรื่องแรกที่อยากจะฝากในข้อห่วงกังวลไว้แล้วก็ไม่ค่อยจะพึงพอใจกับวิธีการบริหารจัดการน้ำเฉพาะหน้าณวันนี้นะฮะนั่นก็เป็นเรื่องที่หนึ่ง ส่วนอันที่สองก็คือในช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย มันมีข่าวครึกโครมไปทั่วโลกนะมันก็มาถึงที่ประเทศไทยบ้างแต่ดูแล้วยังไม่ได้มีการอะไรฮะรับรู้รับทราบกันถึงที่คือการที่ประเทศเวียดนาม นะครับ ที่เพิ่งเปิดประเทศหลังประเทศไทยตั้งหลายสิบปีณวันนี้เนี่ยสามารถที่จะผลิตรถยนต์ไฟฟ้าได้แล้ว และในช่วงอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ย รถไฟฟ้า ของรถยนต์ไฟฟ้าของเวียดนาม Electric Car หรือ Electric Vehicle ยี่ห้อ VinFast เนี่ย จะมีการส่งมอบไปให้กับผู้นำเข้าอเมริกา ชุดแรกประมาณ 5,000 คัน แล้วเขาก็มีเป้าหมายที่จะส่งไปอีก 40,000 ถึง 50,000 คัน แล้วเขาก็มีเป้าหมายภายในปี 2 ปีเนี่ยเขาจะผลิตให้ได้ 1 ล้านคันเพื่อจะส่งไปทั่วโลก แล้วก็ส่วนหนึ่งเขากำลังมีแผนที่จะไปตั้งโรงงานประกอบรถ VinFast เนี่ย ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา นะฮะแล้วก็เทคโนโลยีที่เขาได้รับเนี่ย เขาก็ได้ร่วมกับบริษัท BMW นะฮะของเยอรมนี แล้วก็ผู้ที่เป็นผู้ลงทุนร่วมกับเขาใหญ่เนี่ยก็เป็นบริษัท Iron Man ที่เป็นบริษัทที่จัดการแข่งขันไอ้อะไรกีฬาวิบากอะไรต่างๆเหล่านี้แต่เขามีกิจการอื่นๆแล้วเขาก็ได้เอาเงินส่วนหนึ่งเนี่ยมาสนับสนุนบริษัท VinFast ของเวียดนามเพื่อผลิตรถไฟฟ้ารถยนต์ไฟฟ้าแล้วก็ส่งกลับไป น่าตกใจครับ แล้วเมื่อทำให้กลับมาสะท้อนกันที่ประเทศไทย นะว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยโดยเฉพาะโดยตัวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ถูกพักงานเนี่ย นะฮะรวมทั้งรัฐมนตรี พลังงานรัฐมนตรีอุตสาหกรรมเราก็มาพูดกันว่าเราจะอะไรฮะเริ่มดำเนินการในการที่จะลดภาษีนำเข้าให้รถยนต์ไฟฟ้าเข้ามาได้ นะแล้วก็หน่วยกระทรวงพลังงานการปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยก็ได้พูดกันเรื่องที่จะลงทุนกันในเรื่องของ ผลิตแบตเตอรี่ ไฟฟ้ามีการเริ่มที่จะวางแผนการที่จะมีปั๊มเพื่อรถยนต์อะไรฮะ ไฟฟ้านะที่ไปศูนย์สับเปลี่ยนแบตเตอรี่นะแต่มันยังไม่ได้มีข่าวใดๆเป็นชิ้นเป็นอัน เกี่ยวกับการที่จะมีอุตสาหกรรมการผลิตแบตเตอรี่การประกอบรถยนต์การคิดออกในเรื่องดีไซน์ อะไรต่างๆเหล่านี้แล้วอย่างที่ผมได้กล่าวแล้วกล่าวอีกว่ายังไม่ได้เคยได้ยิน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเมื่อ2 วันก่อนและณวันนี้พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณผู้รักษาการได้เชิญบริษัทรถยนต์ ของเยอรมัน ของจีนของเกาหลีใต้ของญี่ปุ่นของอเมริกัน ที่มีโรงงานอยู่แล้วในประเทศไทยมาประชุมกันแล้วว่า แล้วเมื่อไหร่จะเริ่มผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเสียที นี่เราก็พูดกันมาเป็นปีแล้วก็เป็นข่าวมากมาย นะประกโคมข่าวกันไปว่าเราจะส่งเสริมเรื่องรถยนต์ไฟฟ้าแต่จะหนักไปในเรื่องของการนำเข้า แต่ณวันนี้ประเทศเวียดนามที่เขาเพิ่งประกอบรถยนต์เนี่ยหลังจากเราตั้ง 20 30 40 ปี แต่มาวันนี้เขาสามารถที่จะผลิตรถยนต์ไฟฟ้า ส่งไปขายที่อเมริกาได้แล้ว แล้วก็จะเป็นโรงผลิตสำคัญ อันหนึ่งของโลกที่จะอะไรฮะสู้กับจีน หรือประเทศยุโรปอื่นๆได้อันนี้ก็เป็นข้อคิดนะฮะก็ฝากมาว่ามันถึงเวลาแล้วที่ ไฟมันควรจะจี้ก้น นะฮะผู้ที่รับผิดชอบในแวดวงรัฐบาลไทย แล้วก็ทางภาคเอกชนของฝรั่งบางค่าแจ็คจีนแขกแล้วของไทยในเรื่องการที่เราจะเอาจริงเอาจังกับการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าหรือไม่หรือจะเป็นราคาโฆษณาเป็นวาทะ อย่างเดียวแล้วก็พูดกันในเรื่องของการลดภาษีศุลกากรเพื่อที่จะซื้อจากต่างประเทศเข้ามาอีกแล้วแทนที่เราจะผลิตด้วยมันสมองและขีดความสามารถของเราเองดังที่ชาวเวียดนามเขาได้ทำให้ดูแล้ว เหมือนกับว่าม้าแข่งกันนะครับ เรานี่วิ่งอยู่ข้างหน้าตั้งนานแล้วอยู่ดีๆเขาแซงโค้งออกมาแซงเราไปไหนแล้วก็ไม่รู้ มันสะท้อนอะไรหลายๆอย่างในเรื่องของการบริหารราชการการวางนโยบาย ของรัฐบาลไทย นะฮะแล้วก็ขีดความสามารถของรัฐบาลไทยในการที่จะทำงานกับทางภาคเอกชนในกิจการหรืออุตสาหกรรมยานยนต์นะอันนี้ก็ พูดให้ฟังว่าเราถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมาจริงจังกับ การทำมาค้าขายนะฮะแล้วดังที่ผมได้กล่าวไว้ในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าขอให้ฝ่ายการเมือง ทำสองอย่างไปให้พร้อมๆกัน หาเสียงเพื่อจะลงเลือกตั้ง ในขณะเดียวต้องคิดเรื่อง นโยบายแล้วก็แผนเศรษฐกิจแล้วพวกที่อยู่เป็นพรรคการเมืองเป็นฝ่ายค้านก็ต้องดันให้รัฐบาล ทำตนให้มันเป็นเรื่องเป็นราวกว่านี้ด้วยไม่งั้นมันก็อยู่ในสภาวะที่อันน่าจะสะพรึงกลัวนะครับเรื่องน้ำก็แก้ไม่ได้เดี๋ยว6 เดือนมันก็จะมีเรื่อง แล้งเรื่องความร้อนขาดน้ำเข้ามานะฮะแล้วก็ขีดความสามารถในการแข่งขันของเราก็แย่แล้วก็สัปดาห์นี้รัฐบาลก็ได้ตัดสินใจแล้ว ที่จะขึ้นค่าแรงค่าแรงแล้วก็แพงขึ้นอีก นะฮะแล้วมันจะมีอุตสาหกรรมอะไรรองรับเพราะว่าโรงงานหลายๆโรงงานมันย้ายไปที่เวียดนามไปที่บังกลาเทศไปที่อินเดีย ไปที่บังกลาเทศไปที่อินโดนีเซียเราอยู่ตรงไหนไอ้อันนี้มันยังไม่ได้มีการปรึกษาหารือกันอย่างกว้างขวาง นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากทั้งฝ่ายการเมืองทั้งหลายว่า เบา เพลาๆหน่อยเรื่องการเมืองหันมาทำอะไรที่มันเกี่ยวกับอุตสาหกรรมของไทยและเรื่องของปากท้องด้วยขอบคุณมากครับ